ถ้าอยากจะขายเงี้ยครับ
ถ้าอยากจะขายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นฝาชีนี่แหละค่ะ อาจารย์เป็นฝาชีค่ะ
อาชีพ
เพราะว่าอย่างคนแก่เขาไม่ได้มีโอกาสนะคะ คนแก่หลายๆคนที่อายุเกินหกสิบอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้ หรือว่าเด็กที่ไม่มีงานทำก็สามารถทำได้ หรือว่าจะใครจะทำเป็นมีงานประจำทำเป็นรายได้เสริม ก็สามารถทำได้ด้วยค่ะอาจารย์ทำหลังเลิกงานก็ได้ค่ะ
ครับ อ่า เราเรียนจบอ่าเอกอะไรมาครับ
เรียนจบการตลาดมาค่ะ
อ๋อเรียนจบการตลาดโดยตรงเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็จริงๆแล้วอ่าโครงการนี้น่าจะได้ รับการต่อสัญญาเพิ่มเนาะเพราะมองว่า โครงการนี้มันยังระยะสั้นเกินไปเราคิดที่มีความคิดเห็นยังไงครับ
ค่ะ ถ้าได้โอกาสที่จะต่อสัญญาเพิ่มก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนช่วยชีวิตเรา ทั้งครอบครัวเลยค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับอย่างเช่นอ่าน่าจะเป็นโครงการระยะสักแบบสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้อบตเป็นคนมาดูแลตรงนี้ต่ออะไรประมาณเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะจะดีมากเลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าจะได้เป็นเอ่อโอกาสของเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับ คิดว่าปัญหาไหนในโครงการ ยู ทู ที ที่ยังมีอยู่หรือว่าปัญหาในสร้อยละครดีกว่าปัญหาในสร้อยละครที่อยากแก้วัยรุ่นไหมยาเสพติดไหม
ยาเสพติดค่ะอาจารย์ยาเสพติดอยากให้เอ่อวัยรุ่นหันมา
ยาเสพติด
สนใจกับอ่ะเกี่ยวกับอาชีพมากกว่าที่จะไปมุ่งเรื่องยาเสพติดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยาเสพติดก็ระบาดหนักค่ะ
ระบาดหนัก
ใช่ค่ะ ราคานี่ถูก
ครับ พอไหมครับเหลืออีก
โอเคพอดีละเดี๋ยวยาวก็จะไป
ครับ
ค่ะยาวๆเลยค่ะ
นี่ เออโอเคนะเปลี่ยนคน
อืม
เดี๋ยวถ้าเขานั่งมีอาศัยนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวหานี่
ครับ
ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ได้ครับ
ได้ได้ได้ถ้าถูกแล้วเนี่ยถูกแล้วเราก็เลือก
อ๋อโอเคค่ะ
ยืนบ้างไหมใครยืนบ้างไหมเอาลูกสาวอะหรือใครก่อน
ค่ะ
ที่ location ที่มีที่กลางสนาม
อ่ะอีกสักคนนะมันล่มๆเนี่ยอ่ะอีกสักคนอีกสักคน
ได้นี่
เดี๋ยวแสง เดี๋ยวแสงเนี่ย
อืม
เอามาเนี่ย
นั่งทางตรงอาจารย์เนี่ยผมจะเอานี่เป็นหลัก
เนี่ยเอาที่ปั่น
ตอบได้มาเถอะ ก็ถามแล้วไม่เห็นอะไรเลยตอบอย่างที่เนี่ย
ปั่นข้าวเนี่ย
อาจารย์ยังบอกได้เลยไป
ก็แม่ได้
คือคือคือพูดผิดก็พูดใหม่ไปเรื่อยไม่ไม่เป็นไรคือถ้าไม่
พูดใหม่ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ต้อง
เดี๋ยวเขาก็ไปตัดเองแหละ
ไม่เอาพี่เขาก็ไม่ตัดนะ มุมนี้นะมุมนี้นะ
เปลี่ยน background หลังอะไรเงี้ย
เราจะเจอ คำถามแบบ
อาจารย์แบบง่าย
ณจังงัง
อาจารย์ถามเลย
ๆนี่นะ
เอา เช็ด
พูดเหมือนเราคุยกันเวลาทำงานปกติ
นี่นะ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 อย่างวิ่ง
อันนี้เรานั่งเก่งเกินอะไรเงี้ย
วิ่ง หมูถ่ายรูปขึ้นกล้องมากเลย
เหมือนคนใต้
เดี๋ยวขึ้นขึ้นไม่
เดี๋ยวเป็นผู้กำกับหนังด้วย
อืมอันนี้สวย
นี่แล้วนะ
สีสวยอ่ะนะสีสวยมาก
ข้างหลังใช่ไหมนะ
หนูหรือข้างหลัง
สีสวยจริงเนี่ยดู
อุตส่าห์ดีใจว่าหนูสวย
เนี่ย
อ๋อข้างหลัง
ข้างหลัง
เนี่ยดู
location ดีมาก
นะผิวเขาไม่ขาวมากอ่ะพอถ่ายแล้วขึ้นขึ้นมากอ่ะขึ้นมากหลุดเฟรมอ่ะเรียกว่าหลุดเฟรมเลย เอ่อเดี๋ยวถ้าอาจารย์ถามจะมาทางนี้นะ
ครับผม
หนูมองกล้องไหนคะมองกล้องนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็หลงทาง ไม่ไม่ไม่ต้องมองมองทางนี้เดี๋ยวจะมองให้ให้มองอาจารย์
มองจาก
มองนี่มองนี่มองโต้โต้ตรงนี้
ถ่ายอาจารย์บ้างนะ
อันนึงไม่อยากมองสิ
อันนี้พอไหม ต้องถือนะ อ่ะ